ก่อนจะรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แฟรี่เทลเควส 100 ปีความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากพวกนักสืบได้พบกับจอมเวทสีขาว พวกเขานั้นก็ได้รู้ความเป็นจริงว่าจอมเวทสีขาว เธอมีนามว่าฟาริสและเธอก็เป็นคนจากโลกเอเลนเทีย ซึ่งโลกแห่งนี้คือโลกเวทมนต์เหนือธรรมชาติ และณตอนนี้โลกเอเลนเทียกำลังประสบปัญหาอย่างหนึ่ง ซึ่งก็คือพลังเวทมนต์ของโลกใบนี้ มันกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถึงขนาดที่ว่าหากปล่อยไว้แบบนี้ล่ะก็ เพียงเวลาไม่นาน มันจะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น และฟาริสก็เล่าอีกว่า ผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด มันก็คือเทพเจ้ามังกรแห่งพระจันทร์นามว่าเซลีน หลังจากทุกคนได้รู้ความจริง อยู่ๆเทพเจ้ามังกรเซลีนก็ปรากฏตัวออกมา หลังจากนั้นเซลีนก็ได้ต่อสู้กับนัตสึดรากูนิลเซลีนเธอแปลงร่างเป็นมังกร หลังจากนั้นเธอก็ทำการไล่เวทมนต์และส่งพวกนัตสึไปยังดินแดนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าเอเลนเทีย แฟรี่เทลเควส 100 ปี ตอนที่ 69 ชื่อตอนว่า มือ หลังจากนั้นฉากตัดไปยังโลกเอเลนเทีย ณ เวลานี้พวกนักสืบกำลังยืนอยู่บนเมฆและพวกเขากำลังรอเวนดี้ที่ในตอนนี้ตัวของเธอกำลังทำการรักษาฟาริสที่ตัวเธอนั้นได้รับบาดเจ็บจากเวทมนต์ของเซลีน หลังจากเวนดี้ทำการรักษาแล้วฟาริสเธอก็ได้ฟื้นตัวขึ้นมา ทางฝั่งเวนดี้เธอแปลกใจเป็นอย่างมากเนื่องจากบาดแผลของฟาริสนั้น มันได้หายเร็วจนเกินไป ทางด้านฝั่งของฟาริสเธอได้พูดขึ้นมาว่า ที่แห่งนี้มันคือโลกเอเลนเทีย ทางด้านฝั่งของนัตสึและเกรพวกเขาตกใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าไม่เคยเจอที่แปลกประหลาดขนาดนี้ ทางฝั่งของแฮปปี้ เอลซ่า และลูซี่ ทั้งสามได้ทิ้งตัวลงนอน และเพลิดเพลินกับเหล่าก้อนเมฆ หลังจากนั้นโทกะ เธอได้บอกกับทุกคนไปว่า สถานที่แห่งนี้คือหนึ่งในเกาะของพวกเรา ทางฝั่งของลูซี่เธอได้พูดขึ้นมาว่า ในตอนนี้พวกเราต้องรีบออกตามหาเทพเจ้ามังกรเซลีน ฟาริสเมื่อได้ฟังคำพูดของลูซี่ เธอจึงเอ่ยปากถามไปว่า นี่พวกเธอน่ะ จะไปกำจัดเซลีนใช่ไหม ใช่แล้ว แต่ว่าสิ่งนั้นฉันไม่ได้ทำเพื่อเธอฟาริส เพราะสิ่งที่เธอทำกับกิลด์ของเรานั้น มันยากเกินให้อภัย พวกเราน่ะจะไปกำจัดเซลีน เพราะว่าสิ่งนั้นมันคือภารกิจของเรา แหม ดูเธอพูดเข้าสิ หลังจากเอลซ่าพูดจบแล้ว ไอรีน เธอก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาทำให้เวนดี้ตกใจเป็นอย่างมาก เอลซ่าเมื่อเห็นอย่างนั้นเธอจึงถามเวนดี้ไปว่า เป็นอะไรเหรอเวนดี้ แต่ว่าเวนดี้นั้น เธอก็ไม่ได้บอกกับเอลซ่า ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเวนดี้เนี่ย เธอเป็นคนเดียวที่สามารถมองเห็น ได้ยินเสียง และสามารถสื่อสารกับไอรีนได้หลังจากนั้นไอรีน เธอได้บอกเวนดี้ไปว่า ขอโทษนะเวนดี้ ในโลกใบนี้ มันมีพลังงานเวทมนต์มหาศาลมาก และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ตัวของฉันได้ตื่นขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ นี่เวนดี้ เมื่อกี้ฉันรู้มาว่า ร่างกายของฟาริสรักษาตัวเร็วมากใช่ไหม เธออย่ากังวลไปเลยอีกสักแป๊บหนึ่งตัวของฉันก็จะกลับไปนอนแล้วแต่ว่านะเวนดี้ฉันขอเตือนเธอว่าเธอจงระวังตัวเอาไว้เพราะเวทมนต์ของโลกใบนี้มันแตกต่างจากที่อื่นเป็นอย่างมากหลังจากฟาริสรู้ว่าเอลซ่าจะช่วยเหลือเธอเธอก็ดีใจเป็นอย่างมากและหันกลับไปหาโทกะแต่ว่าโทกะนั้นเธอก็ไม่สนใจฟาริสและได้พูดขึ้นมาว่าตัวของเธอไม่ได้สู้เพื่อฟาริสหรือว่าเอเลนเทียทั้งหมดที่เธอทำไปนั้นก็เพื่อแฟรี่เทลและเพื่อท่านแฮปปี้หลังจากโทกะพูดจบแล้วโทกะเธอก็ได้กอดแฮปปี้แต่ดูเหมือนว่าเช้านั้นเธอจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่หลังจากนั้นเรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นมาก้อนเมฆของพวกนัตสึมันได้เกิดการสั่นไหวขึ้นจึงทำให้พวกเขานั้นได้รีบวิ่งไปที่ขอบเมฆและพวกเขาก็ได้ก้มมองน้ำทะเลและก็ได้พบว่าน้ำทะเลนั้นกำลังสั่นไหวอยู่น้ำทะเลนั้นยังคงสั่นไหวอย่างต่อเนื่องและบางสิ่งบางอย่างมันก็ได้เริ่มพุ่งตัวขึ้นมา และสิ่งนั้นมันก็คือมือขนาดยักษ์ที่ลอยขึ้นเหนือน้ำทะเลและด้วยสิ่งนี้เองมันสร้างความประหลาดใจกับพวกนักสืบเป็นอย่างมากแต่ทว่าทางฝั่งฟาริสและโทกะทั้งสองคนนั้นกลับไม่ตกใจเลยจึงทำให้นักสืบนั้นถามพวกฟาริสไปว่านี่พวกเธอสองคนทำไมถึงมีมือออกมาจากน้ำทะเลแต่เมื่อฟาริสได้ฟังตัวของเธอก็แปลกใจเป็นอย่างมากว่าที่โลกเอิร์ธแลนด์ไม่มีอะไรแบบนี้หรอเกรเมื่อได้ฟังเขาจึงตอบฟาริสไปว่ามันก็แน่อยู่แล้วของแบบนี้น่ะมันจะมีได้ยังไงกันในตอนนี้มือขนาดยักษ์ได้ลอยสูงขึ้นเหนือเมฆของพวกนักสืบทางฝั่งของเอลซ่าและลูซี่ทั้งสองคนได้รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเริ่มไม่ชอบมาพากลแล้วทางฝั่งของฟาริสก็ได้บอกกับพวกเอลซ่าไปว่าวางใจได้เจ้ามือนี่น่ะจะไม่ทำอันตรายกับพวกเราหลังจากนั้นโทกะเธอสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างและได้พูดขึ้นมาว่าดูนั่นสิตัวของฉันน่ะไม่เคยเห็นมือแบบนี้มาก่อนเลยทำไมมือถึงมีรอยสักแปลกๆเมื่อโทกะพูดจบแล้วมือนั้นก็ได้มุ่งตรงมาหาพวกนัตสึทำให้ทุกคนตกใจกับเหตุการณ์นี้หลังจากนั้นมือปริศนาก็ได้บีบก้อนเมฆของพวกเขาแต่ทว่าพวกนัตสึนั้นก็สามารถรอดจากเหตุการณ์นี้มาได้แรงบีบอัดของมือนั้นมันได้แบ่งก้อนเมฆออกเป็นหลายส่วนซึ่งในแต่ละส่วนมันจะมีพวกนัตสึติดไปด้วยซึ่งนั่นมันก็หมายความว่าการเดินทางครั้งนี้ทุกคนจะต้องแยกกันหลังจากนั้นฉากตัดมาณที่แห่งหนึ่งในตอนนี้นัตสึเกรและแฮปปี้ทั้งสามได้อยู่ด้วยกันทางด้านฝั่งของนัตสึเขาถามเกรไปว่านี่เกรหิมะเหล่านี้คือฝีมือของนายใช่ไหมแต่ว่าเกรเขาตอบนัตสึกลับไปว่านายจะบ้าหรือไงตัวของฉันไม่สามารถทำหิมะตกได้เดี๋ยวก่อนสิตกอย่างนั้นเหรอดูเหมือนว่าเกรเขาจะสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างและเมื่อเขาทำการเพ่งมองดูเขาจึงบอกนัตสึไปว่าพวกหิมะเหล่านี้มันกำลังลอยขึ้นฟ้า ทางด้านฝั่งของนัตสึตัวเขานั้นไม่เชื่อเกรเขายกมือขึ้นมาเพื่อจับหิมะเอาไว้และเมื่อหิมะเหล่านั้นติดมือของนัตสึจึงทำให้ตัวเขาเชื่อเกรทางด้านฝั่งของแฮปปี้เขาถามพวกนัตสึไปว่าแล้วคนอื่นหายไปไหนกันหมดทางฝั่งของเกรเขาตอบแฮปปี้ไปว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยพวกเรากำลังหลงทางอยู่ทางฝั่งของนัตสึเองเขาใช้การดมกลิ่นตามหาผองเพื่อนแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถตามกลิ่นได้เลยหลังจากนั้นฉากตัดไปที่ป่าแห่งหนึ่งนี่มีใครอยู่ไหมในตอนนี้ลูซี่เธอกำลังตามหาทุกคนอยู่หลังจากนั้นลูซี่เธอก็สัมผัสบางสิ่งบางอย่างได้และเมื่อเธอหันหลังกลับไปเธอก็ได้พบกับ monster ประหลาดตนหนึ่งทำให้ลูซี่ตกใจมากและเธอก็ได้วิ่งหนี monster ตัวนั้นและได้พูดขึ้นมาว่าฉันควรทำอย่างไรดีในตอนนี้ฉันไม่ได้พกกุญแจเทพแห่งดวงดาวมาด้วยและแถมฉันเองก็ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ ฉันขอร้องล่ะใครก็ได้ช่วยฉันทีหลังจากลูซี่พูดจบแล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็ได้ปรากฏขึ้นมาแสงประหลาดมันได้ส่องสว่างขึ้นพร้อมกับเทพแห่งดวงดาวทอรัสที่เขานั้นทำการตัด monster ขาดเป็นสองท่อนทั้งฝั่งลูซี่เองเธอตกใจกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมากเนื่องมาจากว่าตามปกติแล้วหากไม่มีกุญแจเทพแห่งดวงดาวตัวของเธอจะไม่สามารถอัญเชิญเทพแห่งดวงดาวได้เมื่อลูซี่เห็นดังนั้นเธอจึงถามทอรัสไปว่าเพราะเหตุใดกันตัวของเธอถึงสามารถอัญเชิญทอรัสออกมาได้ทอรัสจึงตอบกลับลูซี่มาว่าข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าเรื่องทั้งหมดคงเป็นผลพวงมาจากพลังเวทมนต์ของโลกเอเลนเทียหลังจากนั้นฉากตัดไปยังสถานที่แห่งหนึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้เอลซ่าเวนดี้และชาวทั้งสามจะมาอยู่ที่เมืองแห่งหนึ่งทางฝั่งเอลซ่านั้นเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าเมืองนี้มันอะไรกันฉันไม่สามารถสัมผัสถึงเหล่าผู้คนได้เลยเดี๋ยวสิมีบางสิ่งอยู่ตรงนั้นหลังจากเอลซ่าพูดจบแล้วเงาประหลาดสีดำมันก็ได้โผล่ขึ้นมาเจ้าพวกนี้มันคืออะไรกันระวังนะคุณเอลซ่าเจ้าพวกนี้น่ะไม่ใช่ทั้งมนุษย์และเหล่าปีศาจพวกมันอาจจะเป็นพลังเวทมนต์เหล่ากลุ่มก้อนพลังงานเวทมนต์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้หลังจากเวนดี้พูดจบแล้วพลังงานเวทมนต์ก็ได้เข้ามาหาพวกเอลซ่าอย่างต่อเนื่องและเมื่อพวกเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยทั้งเอลซ่าและเวนดี้ทั้งสองคนจึงเข้าโหมดต่อสู้อย่างเต็มรูปแบบพวกแกน่ะเชิญเข้ามาได้เลยเดี๋ยวพวกฉันจะเป็นคู่มือให้แกเองเตรียมตัวให้ดีล่ะเวนดี้ได้เลยค่ะคุณเอลซ่าหลังจากนั้นทั้งเอลซ่าและเวนดี้ทั้งสองคนก็ได้เข้าต่อสู้กับกลุ่มก้อนพลังงานเวทมนต์โดยมีเงาปริศนากำลังจ้องมองพวกเอลซ่าอยู่และเงานั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่าอย่าบอกนะว่านั่นคือเหล่ามนุษย์ที่ท่านเซรีนพามาถ้าอย่างนั้นล่ะก็มันคงถึงเวลาแล้วสินะที่พวกแกน่ะจะโชว์ให้พวกเราดูว่าพวกแกนั้นมีความเหมาะสมที่จะเป็นของเล่นของท่านเซรีนไหม และเธอคนนี้ก็คือเทพแห่งแสงจันทร์ นามว่ายูโกะ ในตอนนี้การต่อสู้ของพวกนัตสึมันได้เริ่มต้นขึ้นมาแล้ว และเหตุใดเทพแห่งแสงจันทร์จึงปรากฏตัวต่อหน้าพวกเอลซ่า ถ้าหากไม่อยากพลาดล่ะก็ อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณการ์ตูนที่พาเรามาเจอกัน และเช่นเคยครับ มาเรายังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บ
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.